สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาทำเมนูสำหรับคนไกลบ้านค่ะ นั่นก็คือพับกะหรี่ไก่ค่ะ งั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีมันฝรั่งหั่นเป็นลูกเต๋าหัวหอมสับแล้วก็เนื้อไก่สับค่ะ เรามาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ผัดด้วยหัวหอมใหญ่เนื้อไก่แล้วก็มันฝรั่งค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงกะหรี่แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วเติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็ผัดไปมันฝรั่งและเนื้อไก่สุกค่ะ หรืออาจจะเพิ่มน้ำตาลก็ได้นะคะ พอสุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ตั้งอุณหภูมิเตาอบไว้ที่ 200 องศา จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งพับกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราใช้แป้งพับที่เป็นสำเร็จรูปค่ะ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ นำส่วนผสมที่ผัดไว้แล้วมาไว้ตรงกลางของแผ่นแป้งค่ะ น้ำเปล่าทาขอบทั้ง4ด้านค่ะ แล้วทบแป้งเข้าหากัน แล้วใช้ส้อมกดทับทั้ง3ขอบเพื่อให้แป้งติดกันค่ะ ใช้มีดกรีดด้านบนของแป้งเพื่อความสวยงามค่ะ นำมาวางบนถาดที่มีกระดาษไขค่ะ แล้วนำไข่มาทาบนขนม เพื่อเมื่อเวลาขนมอบแล้วจะมีสีสันสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำมาเสิร์ฟได้เลย